Cross product นะครับ เป็นการคูณกันของเวกเตอร์เช่นกัน แต่เป็นการคูณแบบผลลัพธ์เป็นเวกเตอร์นะครับ dot product ผลลัพธ์เป็นสเกลาใช่ไหมอันนี้ cross product ผลลัพธ์เป็นเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นการที่เป็นเวกเตอร์มันจะต้องมีทั้งขนาดและทิศทางนะครับ รูปการคูณก็คือ สมมุติว่า A นะ ดูจากรูปด้านซ้ายนะครับ A เนี่ย cross product จากสัญลักษณ์กากบาทนะครับ cross product กับ B ผลออกมาจะต้องเป็นเวกเตอร์อะไรสักอันหนึ่งใช่ไหมเป็นเวกเตอร์นะ ในที่นี้มันเป็นเวกเตอร์ C นะครับ ดูจากรูปด้านซ้ายนะครับ คราวนี้ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไงใช่ไหมครับ เวกเตอร์ C จะต้องประกอบไปด้วยขนาดนะครับ และทิศทาง คราวนี้ขนาดของมันเนี่ยนะครับ หาจากขนาดของเวกเตอร์ C นะครับ หาจากเวกเตอร์ เอ บี นะครับ เอาเอาขนาดของมันคูณกันแล้วคูณด้วยไซน์เซตานะครับ เซตาคือมุมระหว่างเวกเตอร์ เอ บี ส่วนทิศทางล่ะ ทิศทางเวกเตอร์ C นะครับ หาจากกฎมือขวา โอ้อันนี้นะครับ ต้องมีมือขวานะ เราจะได้ใช้กฎนี้ได้ อ่ะ คราวนี้กฎมือขวาทำไงครับ ก็คือสมมุติว่ามันยังไม่กำมือนะ รูปด้านซ้าย นิ้วทั้งสี่พุ่งไปที่ A นะครับ แล้วให้เราดูเลยว่า A cross B นะ ต้องเรียงลำดับตามนี้นะ A ไป B เนาะ ถ้า B cross A ก็ต้องพุ่งไปที่ B ก่อน อ่า เป็น A cross B ก็จะนิ้วทั้งสี่พุ่งไปที่ A แล้วกำไปหา B นะ มันก็เลยกำทิศนี้นะครับ กำไปทาง B นะครับนะลูกศรการกำก็จะเป็นอย่างนี้นะ คือกำเพื่ออะไร กำเพื่อจะได้รู้ว่าทิศทางนิ้วหัวแม่มือนะครับ ไปทางไหน อ่า ถ้าเรา ถ้า A ไป B หัวแม่มือเราพุ่งขึ้น นั่นนะคือทิศทางของเวกเตอร์ C แต่ถ้า B ไป A นะครับ ลองไปกลับมือนะครับ B แล้วกำไปทาง A หัวแม่มือเราจะพุ่งลง C จะพุ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นกฎมือขวาต้องรู้ ก็โอเค ไม่ยากอะไรนะครับ เพราะนั้น A คูณ B นะ เพราะฉะนั้นในรูปนี้นะครับ A cross B นะครับ จะเท่ากับ C ถ้าเราหาขนาดของมัน ขนาดของ C นะครับ จะได้เท่ากับ อ่า อ่า สมมุติว่ารูปขวามือเนาะ A เป็น สาม สาม ไอ สาม ยาว สาม ใช่ไหมครับ สาม B ยาว สี่ ขนาดของมันแล้วก็คูณด้วย sin มุมระหว่างมันคือ สมมุติว่า เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ องศา sin เก้าสิบ เป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นออกมาได้ สิบสอง นะครับ อันนี้คือหน่วยนะ ความยาว แต่ถ้าเป็นเวกเตอร์ล่ะ เวกเตอร์ C ทิศทาง เมื่อกี้เรากดมือขวาแล้ว มีทิศไปทาง Z นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเลยมีทิศ มีทิศเป็น K นะครับ K เวกเตอร์ K จะพุ่งไปทาง Z เรารู้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนให้ถูกต้องเลย A cross B จะได้เท่ากับเอา สาม ไอ นะ cross สี่ เจ จะเท่ากับเวกเตอร์ C ก็คือ สิบสอง เค ทีนี้ถ้าเราลองคำนวณจากรูปพจน์นี้ดูนะครับ อ่า หลายคนอาจจะคำนวณจากพจน์นี้ดูนะครับ ดูจากพจน์ซ้ายมือนะ สี่คูณสาม ก็ได้ สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง i cross j i cross j ได้ k นะ นี่ก็คือหลักการทำนะครับ อ่า i cross j ได้ k k จะกดมือขวาที่เราคำนวณนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนาะ a cross b นะครับ มันจะได้ สี่ ใช่ไหม ได้ สี่ พุ่งขึ้น มันจะไม่เท่ากับ b cross a นะครับ เพราะว่ามันพุ่งลง มันได้ขนาดเท่ากันก็จริง แต่มันทิศคนละทางกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะเขียนให้มันเท่ากันเนี่ย เราสามารถเขียนได้อย่างนี้ครับ ขนาดของมันถึงจะเท่ากัน b cross a อ่ะ คราวนี้การ cross กันของ unit vector นะครับ ของเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นเลย เราเอาให้ทราบก่อนเนาะ ให้จำขึ้นใจ ไซน์เก้าสิบเป็น หนึ่ง นะครับ ไซน์ศูนย์เท่ากับศูนย์นะ cos ศูนย์เท่ากับหนึ่ง cos เก้าสิบเท่ากับศูนย์ อันนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเอา i cross กับ j ครับ ลองกำตามกฎมือขวาดูนะ เอานิ้วพุ่งไปทาง i นะครับ แล้วกำไปหา j หัวแม่มือเราจะพุ่งไปทาง k เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับ k นะ ขนาดของ i คือ หนึ่ง ขนาดของ j คือ หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ หนึ่ง เค นะครับ หนึ่ง เค แล้วถ้า j cross กับ k j นะครับ เอานิ้วไปทาง j นะ แล้วกำไปทาง k มันจะได้นิ้วหัวแม่มือไปทาง i นะครับ ไปทาง i แล้ว k cross กับ i นะครับ ก็เอานิ้วไปทางพุ่งไปทาง k แล้วกำมาทาง i หัวแม่มือจะพุ่งไปทาง j นะครับ จากทั้งสามพจน์นี้เห็นอะไรไหม เราจะเห็นได้ว่านะครับ วิธีจำนะ มันจะเกิดวิธีจำขึ้นนะครับ ให้เราจำเรียงนะครับ I J K ถ้า cross กัน cross กันนะครับ ถ้าเรียงตามนี้นะ มันจะได้ผลการ cross เรียงตามลำดับนี้นะครับ แล้วก็วนกลับไป I J K ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีใช้ทำไง I cross J ได้ K J cross K ได้ I ก็วนไป K K cross I ได้ J วนไปอย่างนี้เลยนะครับ วนไปทิศนี้เลยนะครับ ทิศนี้ก็เป็นบวกนะแต่ถ้าย้อนทาง ย้อนทางเป็นลบนะครับ ย้อนทางเป็นลบ หมายความว่ายังไงนะครับ ย้อนทางเป็นลบ เอา J แล้วกันนะ J cross กับ I ย้อนทางใช่ไหม ย้อนทาง J cross I ได้ลบ K อ่า อีกสักอันหนึ่ง K cross J ก็จะได้ลบ I เดี๋ยวเราจะได้ไปใช้ตอนทำเรื่อง torque นะครับ